สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผมมื้อนี้ เราอยู่ที่บ้านสวนซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับ อืมกำลังซ้อมครับผมโค้งสุดท้ายนะครับ ซ้อมโค้งสุดท้าย ที่เราจะไลฟ์สตรีมวันนี้นะครับผมกลับมาอีกครั้ง บรรยากาศเก่าๆ ครับผมพี่น้องบรรยากาศ เถียงไร่เถียงนาบรรยากาศซานเล้านะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเราครับพี่น้องครับ ยกมาไว้บนเวทีซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับผมมื้อนี้จัดฉากจัดพร็อพ สามมื้อครับพี่น้อง เอ้ย อืม ทีมไลฟ์สตรีม เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับผม ทีมแดนเพิ่นก็ซ้อมเรียบร้อย แล้วหรือบ่ครับ นี่นะครับผมนี่ทางนี้จะเป็นฝั่งอาจารย์นักดนตรีนะครับ อาจารย์นักดนตรีจะอยู่ ฝั่งซ้ายนะครับ อ่า ว่า คือบ่พี่น้องคือเหล้าบ่ คือเหล้าบ่ครับ
ฮะ
คือเหล้าบ่
คือตัวเนาะ เล่าห้าง
<laughs> โอ้ยจ้างมาเลย
ว่ามันขอกไก่อยู่โลด
โอ้ย เจ้าของเฮ็ดเองก็มัน
เจ้าของเฮ็ดเองมันก็ได้ตีได้อะนะ
ว่าโอเค
คันว่านาคันว่านาเฮ็ดสิบ่ตีนะพี่น้อง
โอเคโอเค
อันนี้เจ้าของเฮ็ดเองก็ได้ตีได้
โอ้ยสามมื้อครับพี่น้องเซ็ตอันนี้ เตรียม งานนำหัวหน้าครับ โอ้ย หมดแล้วบรรยากาศไปเอากองเฟืองมาให้ใส่อีกนั่นนี่ <laughs> แล้วก่อนเฟืองไม่ได้ท่านเลยช่วงนี้เกี่ยวเขาพอดีก็จะหาไม่ยากดอก
มาก็หาได้ได้
ในหมู่บ้านนี่แหละ
เพราะว่าบ้านก็บ้านก็อยู่ทุ่งนา
เออบ้านก็อยู่ทุ่งนา อยากไปหนีกับแม่รถ ไปจักอัน บ้านก็อยู่ทุ่งนาเพิ่นอัดไว้เฮาก็เลยไปโจมา <laughs> ก็จะอันเพิ่นแจ้งตำรวจจับแต่ <laughs> บ่ได้ลักไปโจมาซื่อๆ เออ มีใส่จอผมครับผมในเหล่านะครับพี่น้อง <coughs> เวทีเฉพาะกิจครับผม เวทีเฉพาะกิจเวที แล้วออกแบบมาเพื่องานไล่นะครับผม หัวหน้าว่าสิตั้งไว้จัก สามสี่ อี พี พุ่นล่ะมันเฮ็ดยากหลายว่าซั่น <laughs> เออ อันสังกะสีนี่ก็ไปม้างมาในห้าหัวครับพี่น้อง เออ บรรยากาศ ครับผมก่อนไลฟ์สตรีมคืนนี้นะครับผมพี่น้องโค้งสุดท้ายเด้อเข้ากลุ่มให้กำลังใจทีมงานสำหรับบันเทิงศิลป์ครับ นี่ ทีมงาน กำลังเตรียมความพร้อมครับผมในระยะสุดท้ายนี้นะครับผมประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่ม นี่ครับโดยประมาณครับ หลังจากไลฟ์สตรีมนะครับผม อืม หอดเอียงมื้อนี้ โอ้กล้องแล่นได้เนาะ สุดยอดแท้วะ นี่แม่ แม่แล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้นะครับผมให้แฟนคลับซานเล้านะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งทีมงานไลฟ์ครับ <laughs> เป็นไดเนาะทีมงานไลฟ์พร้อมหรือบ่ครับ
สวัสดีครับ
พร้อมหรือบ่ครับ
พร้อมนะครับมาแต่หมู่บ้านสวัสดีครับ
โอ้ก็เปล่ามาเนี่ย <laughs> มาฮอดคือมาฮอดมื้อนี้มาแต่มื้อวานอยู่ราศีนี่
โอ้มาเทแรกครับก็เลยแบบหลงหลงแน่หลงทางหลง
หลงทางบ่ ป๊าดสิบ่หลงฮอดสุรินทร์พุ่นบ่บ่แม่นตกกรุงเทพพุ่นบ่เนาะจั่งกลับมานี่ฮึว้าย
พบกันครับคืนนี้
ครับผม นี่แต่กล้องนี่หนึ่งสองสาม
ยังมาแล้วยังมา
สี่ห้าหกหกโตแม่นบ่
ครบ
กับกล้อง GoPro
ครบทุกชแนล
หกมีไฟตอนเหนียวมาบอกครับ ผมเป็นไหลสไตล์ไลฟ์สตูก็ใช้ง่ายๆครับเรียบๆเล่นมุมกล้อง
เพิ่นเพิ่นจะถ่ายเพิ่นจะถ่าย backdrop บ่
ฮะ
เพิ่นจะถ่ายบ่
อันไหน
เพิ่นจะถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูปก็อยากได้เด้ครับ
ก็จะให้ถ่ายได้เนี่ยเพิ่นเพิ่นจะขึ้นเรียนจักโมง
เออเออเออ แต่
จะจะทุ่มหนึ่งมาไล่ที่ล่ะเออจะทุ่มหนึ่งมาถ่ายที่ล่ะที่ตั้งไฟให้
บาดนี้มัน อ๋อ หมายถึงว่าถ่ายรูปเล่นน่ะบ่
เอาไฟมาตั้งถ่ายรูปเออ
ถ่ายรูปซื่อๆเลย
ถ่ายรูปเป็น backdrop ข้างหลังเป็น backdrop
อ๋อ ข้างหลังเป็น backdrop
เออ ครับ
เอาเอาเดี๋ยวสิไปบอกทีมงาน อัน อันทีมงานครับ ผมผู้ใดอยากถ่ายรูปแต่งเฝ้าแต่งตัวไปยืนถ่ายกันเด้อครับ ผู้ใดอยากถ่ายรูปเฝ้าแต่งหน้าแต่งตา
อ๋อมีดอกแต่งโต้นี่มีแต่แต่ง
โอ้ย เอาบ่เอาสำเนียงมันออกบ่เขาหูเบิดเลยว่าจะมามาจะสีเกต อันนี้ครับ เอ้า
น้ำเกลือน้ำเกลือยี่สิบ
มาทางมาเถอะเนาะวันนี้โอ้ยพี่น้องครับผม ไอ้อนุอันไอ้อนุครับน้ำเกลือว่างหันเดี๋ยวไอ้
ไอ้บอกกาไป
นี่นี่มี ฮะ
ไม่ไม่
ใช่ไหมเอ้ยแม่ครับเอาน้ำเกลือมาล้างแผลให้เพิ่นเนี่ยอันนี้ทีมงานเพิ่นเป็นหยังมื้อนี้เอาน้ำเกลือมาล้างแผลให้เพิ่นเนี่ยครับ อันนี้ทีมงานเพิ่นเป็นหยังมื้อนี้
อันนี้การใช้
โอ้ยเป็นจังไดพี่ถือกี่หยัง
ตะปูหลังหันแล้วตะปูใส่หัน
โอ้สอนเลยบ่อืม
เพราะว่าท่องคาถานั่นท่องมันจบอยู่ท่องครึ่งเดียว
โอ้ยพี่น้อง
ห้อยสอด
ตะปูหลายมันตอกอันไม้มันไม้เก่า
ตะปูเสไม่เศษไม่อยู่ข้างล่างแล้วย่างไปเหยียบดึกเอาเนาะ
ครับ
ตกตีนมาท่านตั้งกี่เด้อยู่
เขาเลิกบ่อ้าย
สอดกะ
โอ้
ประมาณขอหนึ่งนี่แหละอยากล่างแค่นี้นี่สิเด้ฝ่ายพยักงูสิเด้ เศร้าเลย
มื้อนั้นผมก็เตะคือกันแต่ว่าบ่บ่เข้า
มื้อเช้าแล้วว่าสิปวด
อืม
มื้อนี้บ่ปานใดเด้
ไปฉีด อ้ายฉีดยาบาดแผลแล้วบ่ครับ
ฉีดแล้วครับมื้อนั้น
อืม มื้อนี้ผมก็ผมก็เตะคือกันมื้อนั้น มื้อมื้อเฮ็ดนั่นล่ะ
มื้ออื่นนี่ล่ะ เดี๋ยวจะรู้ผล
นี่ นี่นี่ของผม
เดี๋ยวจะมีฉันคนเดียวในนี่ขอบคุณครับผม
นี่ของนี่ ครับผม
มื้ออื่นนี่ล่ะจะได้รู้ผล
โอ้ยพี่น้องครับ
ห้องพักด้วยครับหาห้องพักหน่อยนะครับ
เอาครับผมพี่น้องครับผมว่าหันนี่การ์ดเต็ม มันตัดไปนะครับ
เดี๋ยวเขานัดกัน
อันนี้ก็กำลังสิไปเข้าประชุมครับผมนัดหมายนะครับ ผมศิลปินนะครับนัดหมายศิลปินนักแสดงทุกคนนะครับ ผม อันนี้อ้ายแล้วกำลังตั้งไฟไว้จะถ่ายรูปนะครับ ผมผู้ใดแต่งหน้าแต่งตาแล้วก็มาถ่ายก่อนหมู่โอเคนะครับ ผมฝากติดตามในเด้อครับ ผม <laughs> โอ้แดนเซอร์สาว
สร้างส่วนตัวนะคะสร้างส่วนตัวบิลลี่ครับ
อุ้ยมื้อนี้นั่นมื้อนี้แต่งให้แหน่เด้อมื้อนี้
โอเคไปพุ่นเด้อ
ครับอยู่ไสอยู่ไส
นั่นล่ะอยู่ขวางว่าอี
ห่วย
เอียนอีขาวนั่นล่ะ
มาสร้างว่าเดี๋ยวเนาะไปปูสาดอยู่ในของงัว
ฝากด้วยนะคะ ฝากวันนี้
เดี๋ยวเขาสินัด
ฝากมาลัยด้วยนะคะ
เรื่อง
<laughs> มัน
การตอนสาม
มาหา
เอา
ตอนสามทุกคน
เออมาหาเงินเด้บ่ได้มาหาหน่อไม้ว่าติพี่เอ้าพี่น้องครับผมฝากติดตามนี่เด้อครับ ผมช่อง YouTube บิลลี่ออร์แกนิคครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อละกันมื้อนี้อย่าลืมครับ ผมพี่น้องผู้ใดว่าได้เข้ากลุ่มเด้อครับ ผมให้กำลังใจทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ด้วยการอ่าด้วยการสนับสนุนบัตรนะครับ
มาแต่แม่
ผมเขารับชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานศิลปินสุขุทุกคนเด้อครับ ผมขอบคุณครับ